หนูจะนอนรอกินอย่างเดียวเลยหนูไม่สน หนูนอนรอกินก่อนพ่อหนูยืนเหนื่อยแล้ว อ่า เข้ามาแล้วก็พูดคุยหน้าจอกันได้เลยนะครับสวัสดีท่านผู้ดูทั้งเจ็ดท่านนะครับผม รอแม่พระพ่อพระท่านไหนเนาะจะมาปิดให้เนาะ หรือจะมาขยับ หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็มีความหมายนะครับ เข้ามาแล้วก็พูดคุยหน้าจอกันได้เลยนะครับผม น้องดอกคูณขี้เกียจอยู่แล้วครับ ว่านอนรอกินอย่างเดียวเลยเห็นนั่นน่ะอ่า ขี้เกียจ ยืนแล้วหนูเหนื่อยแล้วพ่อหนูนอนรอกินดีกว่า ดูแม่ดูแม่แพรกอดไปเลย ดูความรักของสองสาวครับ เข้ามาแล้วก็พูดคุยหน้าจอกันได้เลยนะครับผม